สวัสดีครับ HIMSANAM News วันนี้มีก๋านเปิด เป๋นพิธีเปิดของสนามกีฬากลาง มช. ภายใต้คอนเซปต์ CMU Move X New Stadium ปล่อยตั๋วนักวิ่งผู้รักสุขภาพลงสนาม โดยเป๋นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในก๋านส่งเสริมก๋านขยับร่างกาย ต้อนรับลู่วิ่งใหม่ของ CMU 60 Years Stadium งานนี้ได้รับความสนใจ๋จากทั้งผู้บริหาร อาจ๋ารย์ บุคลากร นักศึกษา และผู้ที่สนใจ๋ในก๋านออกก๋ำลังก๋าย โดยผู้เข้าร่วมงานทุกคนได้ทำก๋านลงทะเบียนเข้าร่วม CMU Move ผ่าน CMU Mobile และเริ่มเก็บก้าวสะสม เพื่อหื้อครบต๋ามแคมเปญ 60 ปี๋ 6,000 ล้านก้าว ความพิเศษของกิจกรรมในเย็นวันนี้ คือมีกิจกรรมต่างๆ มาร่วมส่งเสริมกิจกรรมและแจกของรางวัล ทั้งกิจกรรม CMU Zero Tolerance Say Hi Say No อะไรควรรับ อะไรควรหลีก กิจกรรมวัด InBody เพื่อตรวจวัดสุขภาพร่างกาย สร้างเป้าหมายในก๋านดูแลสุขภาพและก๋านออกก๋ำลังกาย กิจกรรม Jumbo Adventure สำหรับแจกรางวัลน้องปี๋ 1 ตี้ร่วมเล่นเกม และทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ วันนี้เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา เฮาไปฟังบทสัมภาษณ์ของอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคล กั๋นเลยครับ
ก็ในการออกแบบเนี่ยเราก็คำนึงแน่นอนถึงความสวยงาม อันที่สองคือว่าพยายามเป็นการออกแบบที่ประหยัดการใช้ทรัพยากรพลังงานให้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นที่โล่ง มีใช้แสงใช้ลมได้มากขึ้นนะครับ การออกแบบนี้เราก็ดูให้มันเรียกว่าดูเหมาะสม แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในราคาที่แพงมากนะครับนะ ก็ปกติในกีฬาที่จัดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าเป็นฟุตบอล หรือว่ากีฬากรีฑาก็สามารถจัดได้ ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีงานที่นักศึกษาจัด ไม่ว่าจะงานกีฬาของนักศึกษา กีฬาบุคลากรนะครับ แล้วก็ส่วนราชการ ส่วนงานภายนอกก็มาขอใช้เป็นครั้งๆ ไปนะครับ เรามีอีเวนท์ที่ถ้าจัดในระดับประเทศก็มี อย่างเช่น ช่วงเคยจัดเรื่องของกีฬาบุคลากรของทุกสถาบันการศึกษาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ จริงๆ แล้วสนามเนี่ยเราก็มีทั้งนักศึกษาบุคลากรนะครับที่เข้ามาใช้ ส่วนคนนอกเนี่ยมาวิ่งมาอะไรต่างๆ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว ก็ก่อนจะซ่อมเนี่ย ก่อนจะทำสนามเนี่ย คนประชาชนก็มาวิ่งกัน บางทีวิ่งในตัวมหาลัย แล้วก็อาจจะมาขอปิดท้ายตรงนี้นะครับ เพราะพื้นยางที่นี่มันพื้นดี หรือบางคนมาวิ่งที่นี่สักสี่ห้ารอบ แล้วไปวิ่งรอบมหาลัยก็ได้นะครับ ก็สำหรับการมาใช้พื้นที่โดยที่ไม่ได้ใช้สนามแบบเป็นมากเนี่ย การวิ่งเนี่ยเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาใช้ได้ ก็เชิญชวนนะครับ ตั้งแต่นักศึกษามหาลัยเชียงใหม่ บุคลากรของมหาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราก็คือการดูแลสุขภาพ การมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็จะทำให้เราสามารถทำงานทำการได้เนี่ย สุขภาพไม่ต้องลงทุนนะครับ เราสามารถสร้างของเราเองได้ เราหาของมันเองได้ งั้นก็เชิญชวนทุกท่านเข้ามาใช้พื้นที่นี้ในการออกกำลังกายทุกวันทุกเย็นทุกเช้าอะไรได้หมดนะครับ ตอนเช้าอาจจะมีเวลาเปิดปิดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตอนเย็นก็จะมีเวลาจนถึงค่ำๆนะครับ เพราะเราต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของคนที่มาด้วย เชิญชวนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ